นี่เป็นบทเรียนสำคัญของพรรคประชาชนนะ ความเป็นจริงทั้งสองกรณีเนี่ย กรุงเทพมหานครเนี่ยนะครับสสคนเดิมเนี่ย ที่ถูกเปลี่ยนออกเนี่ย นะครับเขาก็ร้องมายังพรรคหลายรอบนะ
อืม
แล้วในกรณีที่จังหวัดตากเนี่ยแม้กระทั่งหัวหน้าพรรคประชาชนเองก็ยอมรับว่ามีข้อร้องเรียนกันอยู่
อืม
เพียงแต่ว่าเมื่อได้รับข้อร้องเรียนเนี่ย คุณได้ใส่ใจหรือไม่ การที่จะค้นตัวตนคนนั้นถ้าคนยังไม่มีคดีในสารบบเนี่ย
ค่ะ
กดไปมันก็ไม่เจอหรอกเพราะยังไม่ยังไม่ถูกดำเนินคดี ยังไม่ถูกจับกุม แต่ความเป็นพรรคการเมืองเนี่ย มันต้องมีมากกว่าทะเบียนประวัติอาชญากร
อืม
นั่นก็คือว่าในพื้นที่เนี่ยนะครับท่านอาจารย์หนึ่งท่านนั้นก็บอกว่ารู้กันทั้งแม่สอด เพราะในแวดวงนี้นะครับไอ้ขาใหญ่ๆเนี่ย มันรู้นะครับแล้วก็ต้องเห็นพฤติกรรม นะครับความเป็นอยู่มันเห็นแสดงตัวนะครับคนพวกนี้เนี่ย ที่อยู่ในแวดวงเนี่ยหนึ่งจะมีเงินมากกว่าคนอื่น สองเนี่ยนะครับใครไปก็เลี้ยงดู คือหมายความว่าเนี่ยนะครับมีความคล่องทางการเงิน พรรคต้องสังเกตแล้ว หรือแม้กระทั่งการให้คนใกล้ชิดมาบริจาคเนี่ย นะครับจำนวนหนึ่งล้านบาทยกตัวอย่างที่เผยแพร่กันอยู่เนี่ย
ค่ะ
ก็ต้องรู้แล้วว่าเนี่ยนะครับมาอย่างไรต้องเป็นข้อสงสัย
อืม
ไม่ใช่ว่านะครับเป็นตัวเลขที่ไม่น่าสงสัยขนาดผู้แทนตัวเป้งๆเนี่ย บริจาคหมื่นสองหมื่นเห็นไหม
อืม
อันนี้เนี่ยพรวดเข้ามาเนี่ยหนึ่งล้านบาทอย่างเนี้ย
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผมก็บอกว่า พรรคเนี่ยนะครับต้องเอาบทเรียน ทุกครั้งครั้งนี้ครั้งที่สามเนี่ย ในการคัดเลือกคน อย่าว่าโดยพฤติกรรมเทานะเรื่องจุดยืนทางการเมืองก็มีปัญหา เขตเดียวกันเมืองชนปีหกสอง ย้าย
อืม
ปีหกหกมาหาเสียงบอกว่าไม่มีวาวอีกแล้ว
อืม
ไปย้ายอีกปีหกสามนี่มาอีกครั้งนี้จะไม่แล้ว
อืม
เห็นไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับก็คือหมายความว่า เมื่อต้องการจะแสดงตนว่าเป็นคนเป็นคนใหม่ต้องการจะมาเป็นผู้เปลี่ยนแปลง
ค่ะ
ประกาศเป็นพรรคแรกที่จะต่อต้านเทาเนี่ยปรากฏว่าพอถูกปักแล้วเป็นเทามากกว่าเพื่อนอยู่ณขณะนี้นะ คือผมก็มองว่าเนี่ยนะครับอย่างไรก็ตามเนี่ย ไม่ว่าจะดำเนินคดีตอนไหนก็ตาม แต่ว่าต้องไม่ปล่อย นะครับให้คนเหล่านี้เนี่ยซึ่งปล่อยไปแล้วหนึ่งสมัยเนี่ยนะ เข้าไปทำหน้าที่เป็นฝ่ายนิติบัญญัติ หรือในวันข้างหน้าเป็นฝ่ายบริหาร
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยนะครับพบตอนไหนก็ต้องจับกันตอนนั้น
อืม
คือถ้ามันไม่มีพยานหลักฐานเนี่ย นะครับและเป็นการกลั่นแกล้งกัน
ค่ะ
นะครับป่านนี้พรรคนี่คงโวยกันลั่นแล้วไอ้นี่เขาอยู่ในสภาพขอโทษขออภัยแทบสารภาพแล้ว นะครับมันมันเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นนี่ผมว่ามันเป็นบทเรียนราคาแพงและไม่ใช่พรรคการเมืองเดียวที่ผมบอก
ค่ะ
นะครับเดี๋ยวก็ทยอยคือคนชั่วต้องไม่เหยียบบันไดสภาถ้ายึดหลักตามอดีตกกตได้ประกาศเอาไว้
ค่ะ
นะครับจับตอนไหนก็ตอนนั้น
เนี่ยคนมา ให้คอมเมนต์นะคะบอกว่าประชาชนทุกจังหวัดเขารู้หมดนะแต่เขาพูดไม่ได้เพราะจะพูดกับใครได้อะเขากลัว
คืออันนี้แหละมันเป็นเส้นที่ค่อนข้างในการตัดสินใจยาก
ค่ะ
อย่างเช่นพูดกันทั่วทั่วไปว่ารู้หมด
อืม
มารู้ว่าคนนั้นเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้แต่ว่าพอบอกว่ารู้หมด
ทำอะไรอ่า
และกระบวนการที่จะหาร่องรอยหรือหาหลักฐานแล้วถ้าหากว่าตัดสินโดยไม่มีหลักฐานเนี่ยเขาก็อาจจะมองว่าเป็นการกลั่นแกล้งหรือเปล่า
หลัก หลักฐานอืม
อันนี้คือประเด็นปัญหาอันหนึ่งนะแต่ว่าถ้ามีหลักฐานหรือว่ามีร่องรอยเนี่ยสิ่งที่พรรคประชาชนเขาทำที่แตกต่างจากพรรคอื่นอย่างชัดเจนนะคุณปนัดดาก็คือว่าทันทีที่เขารู้
ค่ะ อืม
เขาไม่ปล่อยไว้
ค่ะ
ซึ่งอันนี้เนี่ยมันไม่เคยเกิดในพรรคการเมืองใด พรรคการเมืองอื่นรู้ทั้งรู้
อืม
ก็ยังปล่อยไว้บางคนก็นู่นเนี่ยก็ยังเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีอยู่ก็มีนะฮะหรือว่าเป็นผู้สมัครก็มี
ค่ะ
นั่นคือรู้ทั้งรู้รู้ทั้งประเทศรู้ทั้งโลกก็มีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ข้ออันนี้แหละที่เป็นแสดงให้เห็นว่าพรรคการเมืองใหม่เนี่ย
ค่ะ
ถึงแม้ว่าเขาอาจจะไม่สามารถที่จะหาข้อมูลได้ทันท่วงทีแต่ทันทีที่เขารู้เขาเอาจริงเอาจังชัดเจน
ค่ะ
ไม่ปกป้องเหมือนกับพรรคการเมืองเดิมๆ
ค่ะ ค่ะ
ที่รู้อยู่แล้วก็ปกป้องกันและปัญหาสังคมไทยเนี่ย มันก็มีเรื่องแบบนี้แหละเฮ้ยอันนี้ก็คนรู้จักนั่นก็คนรู้จัก
อันนี้ก็เพื่อน
ใช่แล้วอยู่ในแวดวงนะฮะ
ค่ะ
ทุกแวดวงมีอย่างนี้แวดวงมหาวิทยาลัยก็มีแวดวงข้าราชการอื่นๆก็มี ถ้ามีคนทำผิดก็มักจะมีการปกป้องกัน พรรคการเมืองก็มีแต่กรณีพรรคประชาชนเนี่ยชัดเจน
ค่ะ
ถ้าเขารู้แล้วเนี่ยเขาไม่ปกป้องแล้วเขาจัดการทันที